บุญแห่งบารมี และเมตตาจิตของบรรดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ได้แผ่ปกคลุมทั่วพื้นปฐพี อนูวิญญาณแห่งบรรพชน ซึมซับอยู่ทุกหย่อมหญ้าและเม็ดดิน พวกเราทั้งหลาย ขอน้อมสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และดวงวิญญาณของท่าน ด้วยความเคารพยิ่ง และขอสร้างสรรค์บทการแสดง เพื่อเผยแพร่เกียรติคุณของท่านและบ้านเมือง ให้ธำรงอยู่ คู่ฟ้าดิน เป็นนิรันดร์ เราทั้งหลาย ขอน้อมนำทุกท่านเข้าสู่บรรยากาศแห่งการแสดงแสงสีเสียง สืบตำนานลอยกระทงเผาเทียนเล่นไฟ จังหวัดสุโขทัยณ บัดนี้ ณที่แห่งนี้ เมื่อหลายร้อยปีผ่านมาแล้ว มีทั้งความสุข ความทุกข์ และความเศร้าสลดใจ เวียนไปมาไม่สิ้นสุด เรา อยู่ณที่นี่แผ่นดินนี้ ได้รู้ได้เห็น ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้น ความรุ่งเรือง ความเสื่อมสลาย ฟังสิ เราจะขอเล่าถึงเหตุการณ์ที่ผ่านมาหลายสมัยหลายชั่วอายุคนให้คนรุ่นหลัง ฟังเอาไว้ ท้องฟ้ามืดครึ้ม คลาคล่ำชระอับด้วยเมฆ บัดดล ก็สาดสายโปรยปรายกระหน่ำลงมาไม่หยุดยั้ง นำความชุ่มฉ่ำชื่น ทั่วปฐพี พืชพันธุ์ธัญญาหาร ล้วนอุดมสมบูรณ์ดี อเนกอนันต์ณดินแดนโพ้นเบื้องหน้า พระเจ้าชัยวรมันผู้งามสง่า ราชาแห่งแคว้นกัมโพช ผู้ครอบครองเทวบูชา ศาสนสถานอันโอฬาร นับร้อยแห่งณที่นี้ พวกทาสพื้นเมืองถูกกวาดต้อนมา เพื่อสร้างศาสนสถานทั้งหลาย ฟังสิ ฟังนั่น เสียงแซ่ โวยบนหลังเหล่า เสียงลมหายใจหอบถี่กระชั้น ระคนเสียงครวญคราง ทั้งหยดเลือดและหยาดเหงื่อ
เอ็นดูไม่จ๋าแน่ชอบภาค
ไหลรินเปรอะเปื้อนกลนเกลื่อน ทั่ว